ตอนนี้เราอยู่กันที่ลอนดอนนะคะ วันนี้หนึ่งจะพามาดูเส้นลายมือของคนดังระดับโลกค่ะ มาดาม Coco Chanel นะคะ ดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ คนดังของโลกนะคะ เราต้องมาที่ Victoria and Albert Museum ค่ะ ในพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ ห้อง มีงานศิลปะแบบชั้นนำระดับโลกมากมายนะ กว่าจะเดินไปถึงห้องของ Chanel เนี่ยหนิงก็เลยเดินผ่านมาที่ห้องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะ ชื่อห้องว่า Buddhism นะ สิ่งที่หนิงเห็นแล้วแบบตื้นตันมากนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจก็คือธรรมจักรค่ะที่มาจากประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวดูที่ป้ายนะคะ เขามีเขียนภาษาไทยด้วย เห็นแล้วแบบตื้นตันน่ะ นี่นะคะ เขาเขียนเลยนะคะว่า นี่เดี๋ยวให้ดู ธรรมจักรวงล้อแห่งพระธรรม อาณาจักรโบราณแห่งทวารวดีประเทศไทยค่ะ เดินต่อมาอีกนิดนะคะ ก็ถึงห้องที่เป็นโชว์ของ Chanel แล้วนะคะ งานนี้นะคะชื่อว่า Gabrielle Chanel Fashion Manifesto ค่ะ เข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณ Chanel นะคะ และนี่เลยค่ะ เส้นลายมือนะคะ อันนี้ของจริงนะ เขาปั๊มไว้ อ่ะ ต้องทาบกับคนดังระดับโลกหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะสโลว์ให้เห็นกันแบบชัดๆนะ เผื่อใครอยากจะดูว่าลายมือคนดัง คนรวย คนเก่ง ระดับโลกเขาเป็นยังไงนะคะ งานนี้เขาใจดีมากเลยค่ะ เพราะว่าในงานนะคะ เราสามารถถ่ายรูปแล้วก็อัดวิดีโอได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คือดีมากๆเลย ก็เลยมีรูปนะคะมาฝากทุกๆคน ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ ท่องเที่ยวเดินทางก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามหนูหนิงไว้นะคะ ก็จะมานำเสนอสิ่งที่ดีๆเยอะๆต่อๆไปเลยค่ะ